ไข่เจียวมีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนรู้จักไหมคะ นายไข่เจียวใครเกิดทันบ้างไหมคะก้อนหินละเมอด้วยค่ะรู้จักไหมคะ
แล้วก็มีแล้วก็มีเพลงนักมายากลด้วย
ใช่มีเพลงนักมายากลด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงถัดไปเพลงนี้ต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนเพลงคู่กัดค่ะ
คู่กัด
รู้จักไหมคะ เตรียมร้องเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงน้องใหม่นะคะ ชื่อวง Wednesday Evening ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นทั้งหมด สี่ เพลงนะคะ เพลงแรกชื่อเพลงนายไข่เจียวค่ะ
ส่วนอีก สาม เพลงให้คุณพ่อคุณแม่รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เขาหิวครั้งใด
ฉันเดินเข้าครัว
เขาหิวเขาทำ
ฉันนั้นทำเอง
เขาหิวเขาทำ
ทำเป็นอย่างเดียวไข่เจียวนั้นง่ายทำบ่อยแค่เพียงน้ำมันลงลงบนเตารอไฟให้ร้อน
เหลืองไข่เหลืองและหอมกรุ่นฟูฟูดูน่ากิน
อาหารแสนโปรด
ฉันทำไข่เจียว
คงหากินเอง
ฉันนั้นทำเอง
เราชักเราชวน
ใครชิมใครชมใครดมก็ชมกันทั่ว
แค่เพียงน้ำมันลงลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ถึงกระนั้นก็ทุกคนทำเป็นนะไข่เจียว
ขอทาน
ขอทาน
ขอทำเขาเติมอะไรใส่
ฉันเติมอะไรลงไปในไข่
เขาตอบ
เขาตอบ
ใส่ความตั้งใจนั้น
และแสนสำคัญจริงใจกับไข่
ชีวิตเขานั้น
ฉันทำอย่างเดียว
เขาฝนเขาฝึก
ฉันฝนทุกวัน
ร่างเล็กนิดเดียว
ทำเพียงไข่เจียวอย่างเดียวก็มีคนสั่ง
แค่เพียงน้ำมันลงลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ทุกที่ทุกแห่งรู้จักคนดังนายไข่เจียว
ขอถาม
ขอถาม
ขอถามเขาเขาเติมอะไรใส่
ฉันเติมอะไรลงไปในไข่
เขาตอบ
เขาตอบ
ใส่ความตั้งใจนั้น
และสารสำคัญจริงใจกับไข่ ร้านเขาร้านใหญ่ให้เพียง
ไข่เจียว
รับทรัพย์ทุกวัน
ได้รับรางวัลเขาสอนนักเรียน
เปิดเป็นโรงเรียนโรงเรียนสอนการเจียวไข่
แค่เพียงน้ำมันลงลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ฉันต้องรับต้องรับมาปริญญาทานไข่เจียววางลงบนเตาเราไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว เดียว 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 เดียว
มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไปไปให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดาราแม้ไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอส่องแสงลงมาพื้นดิน มองจากคราวและเวลามันก็แสงดาว กลัวสักคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินกลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาวส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ เข จะไป ตัวฉันคงหมดเสียความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้ มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาวกลัวจะพราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินหมดดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ถ้าเธอไป ตัวฉันคงหมดเสียให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่นเธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้ มีเด็กติดใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวผู้รักเสกเธอหายตัวไปในพริบตามองความรักเธอเป็นเรื่องไร้ค่าก็เกิดผลกลับต่างๆนานาคนหัวเราะแสดงความยินดีถูกกล่าวค้าลือและปาตาพีเธอตัวข้าน้ำตานองหน้าเพราะว่าเธอนั้นหายไปตลอดกาล ว่างเปล่า มีเด็กติดใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวผู้รักคนนั้นไม่ยากคนนั้นเขาจึงไม่ลองทำให้รักเธอสักที มีเด็กติดใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวผู้รักของนางไม่ยากดนั้นเขาจึงไม่ลองทำให้รักเธอสักที คงเป็นเพราะใจตัวเองง่ายได้ใช่เธอหายตัวไปในพริบตามองความรักเธอเป็นเรื่องไร้ค่าก็เกิดผลกลับต่างๆนานาคนหัวเราะแสดงความยินดีถูกกล่าวค้าลือและปาตาพีเธอตัวข้าน้ำแต่นองหน้าเพราะเธอนั้นหายไปตลอดกาล ได้ทำร้ายใจเธอจะปวดยิ่งนักถ้าน้องเล่นในการแสดงฉันแต่ก็เล่นกลจนยิ่งไร้ศักดิ์ศรีไว้บารมีมาเปิดบังความรักได้ทำร้ายใจเธอจะปวดยิ่งนักถ้าน้องเล่นในการแสดง ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟจะไกลกันไหนก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีแต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกิ่งก้อนก็ลงมาเกาะตรงระเบียง ไอ้ เสียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ถูกกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงมันก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกันกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอ ให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าใกล้กันได้ก็ดี หมากับแมวพอเจอกันสู้กันทุกทีแต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโคลนขอลงมาเกาะผมนกเอี้ยงอ้อยเอี้ยงเทียบกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ผมกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอาจริงๆเราก็มีกันก็เคยไหมเธอกับฉันเธอกับกันทุกทีเลยไปเธอกับเสือฉันกับสิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอจ้องจะเรื่องจริงจังเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ตกลงไหมคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับวงแรกอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้บอกเลยว่าชุดนักแสดงเท่ไม่เบาเลย แฟนคลับใกล้ใครมาได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับทั้งสี่เพลงของวงเราครับ สนุกไหมครับ ก็ระหว่างรออีกวงหนึ่งเซตเครื่องดนตรีนะครับ ก็ขอเล่าเกี่ยวกับวงเราให้ฟังแล้วกัน ก็พวกเราเป็นชื่อวง Wednesday Evening นะครับ ก็เป็นวงที่เพิ่งตั้งมาปีนี้เป็นปีแรกเลยครับ แล้วก็เพิ่งมารวมวงกัน แต่ละคนก็มีทักษะความสามารถของตัวเอง ทั้งร้องเพลงเล่นกลองเล่นเบสเล่นกีตาร์รวมถึงการเล่นแซกโซโฟนที่เอามาผสมกันด้วยกับ แล้วก็การเล่นคีย์บอร์ดครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญคือวงเรามีน้องป สามด้วยครับชื่อน้องซันขอเสียงตบมือให้หน่อยครับ แล้วก็ ระหว่างรอเดี๋ยวให้แต่ละคนพูดความรู้สึกกันละกันว่าก่อนนั้นเป็นยังไงบ้างเราหลังจากเล่นดนตรีเสร็จ ก็ผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วที่จะอยู่ที่กับโรงเรียนนี้ครับ
ก็ตอนแรกหนูก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพอขึ้นเวทีจริงก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่าพอขึ้นเวทีก็สนุกครับ
รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเป็นปีแรกครับ
ตอนแรกก็กังวลนิดนึงว่า เอ๊ะเราจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าพอขึ้นมาบนเวทีแล้วเราก็รู้สึกแบบว่า ตายเป็นตายขอใส่ให้สุดในวันนี้
ก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยและก็ลนมากค่ะ เพราะว่าต้องรีบไปเปลี่ยนชุด ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็ต้องรีบเปลี่ยนชุดเหมือนกัน แล้วก็พอขึ้นเวทีมาก็อยากใส่ให้สุดเลยค่ะ
ก็ ตอนนี้ดูเหมือนว่าวงถัดไปจะพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเสียงตบมือให้กับวงที่สองของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราชื่อวง Tuesday Eve นะคะ
Everything that drowns me must be one that I wake up and see. Burn, sing in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn. Sing in the river, the lessons I learned. Name
ขาดใคร เดี่ยว
ไปเอาของกันลูก